นักวิชาการเสนอทัศนะให้คงไว้ซึ่งแนวทางสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญปี 2540 ในการกำหนดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ขณะที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเรียกประชุมส่วนราชการขานรับการทำงานตามนโยบายรัฐบาลชุดใหม่ อดีตครูชาวสงขลาเตรียมปั่นจักรยานจากหาดใหญ่เข้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อรณรงค์ให้คนไทยหันมาประหยัดพลังงานความเคลื่อนไหวรายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากพิพัฒน์ชูโต ปิยณีพินสุวรรณ สมาร์ทโสภาวนัทในช่วงเลาะรอบขอบสนาม และทีมข่าวช่อง 11 ในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นภาคใต้นะครับประจำวันอังคารที่ 3 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2549 ครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาว่ากันว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่นะครับที่ดีอยู่แล้วก็ไม่สมควรที่จะไปแก้ไข
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่ามีปัญหานะครับก็ควรจะแก้ไขตรงจุดนั้นนะครับซึ่งนั่นก็เป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับของคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ
ใช่ค่ะ ไปกันที่อำเภอเบตงนะคะ ก็ได้มีการจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการค่ะ หน่วยงานและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อรับทราบนโยบายการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ค่ะ